เห็นใน ไอ จี น้องๆแฟนคลับนะคะ โอ้โห กรี๊ดคอแทบแตกเลยกับงาน Meeting ละครกระแสแรงสามีชั่วคืนโอ้โห
อืม
หลายคนบอกรออยากให้จัด fan meet มากๆแล้วก็มีจริงๆ เก็บภาพมาให้ชมแล้วนะคะ ตามคำขอจริงๆนะคะ เก็บตกความสนุกความฟินนี่มาเพียบเลย เรียกว่าเป็นละครที่ประสบความสำเร็จจริงๆสำหรับสามีชั่วคืน ที่ส่งให้น้องยูโรยศวรรธน์แล้วก็พิงค์พลอยประภาวดี กลายเป็นคู่จิ้นยูพิงค์ตกแฟนๆได้เยอะมาก ทั้งคู่เนี่ยกลายเป็นสามีและภรรยาแห่งชาติไปเลยจ้า
คือน่ารัก
แล้วก็นี่แหละค่ะ มี Meeting งานนี้ขึ้นมาน้องเจี๊ยบ
ใช่ค่ะต้องบอกว่าพิงพลอยก็คือตกเจี๊ยบไปเลยเต็มๆคือแบบโอ้ตายละน้องแบบสวยเหลือเกินนะคะโดย
จริง
meeting นี้ชื่อสั้นๆ สั้นนิดเดียวชื่อ More Than One Night Fan Meet ความสัมพันธ์ชั่วคืนที่กลายเป็นรักยั่งยืนตลอดไปสั้นไหมคะ
นิดเดียว โอเคค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สั้นนิดเดียวงานนี้นะคะเหล่านักแสดงมากันเพียบเลยค่ะทั้งน้องยูโรนะคะน้องพิงพลอยน้องบอมน้องแพรวแล้วก็น้องแทนตะวันค่ะซึ่งภายในงานนะคะก็มีการตรวจ เอ ที เค ผู้ที่เข้าร่วมงานทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ คนนะคะคุณผู้ชมเพื่อความปลอดภัยค่ะแล้วก็มีการเว้นระยะห่างทางสังคมด้วยงานนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าแฟนๆทุกคนน่ารักมากจริงๆค่ะให้ความร่วมมือแล้วก็สนุกกันอย่างเต็มที่เช่นเดียวกันนะคะเรามีการ meet and greet ผ่านซูมด้วยนะคะที่มีผู้ชมกว่าห้าร้อยคนเลยทีเดียวก็เขาบอกเลยว่าสนุกฟินเวอร์ทางหน้าจอก็ฟินสุดๆเป็นเวลาห้าชั่วโมงที่เต็มอิ่มมากๆเลยค่ะ
อืม โอ้โหห้าชั่วโมงยาวๆไปเลยแล้วพูดถึงโชว์นะคะ
ใช่ค่ะ
น้องๆเขาจัดเต็มโดยเฉพาะยูโรและพิงค์พลอย เขามีโชว์เต้นแบบเซอร์ไพรส์อะคือแบบว่าแบบเซ็กซี่ไม่เคยเห็นพิงค์พลอยแบบนี้ที่ไหนมาก่อน
และนอกจากจะได้สนุกแล้วนะคะยังได้ทำบุญร่วมกันกับนักแสดงอีกด้วยค่ะเพราะว่าในงานนะคะมีการประมูลเสื้อค่ะทีมสามีและทีมภรรยาที่น้องยูโรแล้วก็น้องพิงพลอยนะคะใส่จริงในเรื่องนี้เลยค่ะนำมาประมูลนะคะเพื่อนำเงินไปมอบให้กับมูลนิธิบ้านนกขมิ้นค่ะงานนี้นะคะต้องบอกเลยว่าแฟนคลับของทุกๆคนเนี่ยเป็นสายเปย์จริงๆประมูลกันอย่างดุเดือดที่สำคัญกว่านี้หนุ่มยูโรเขาทำหน้าที่ดีมากค่ะเพราะว่าทำหน้าที่เป็น service แบบที่ดีสุดๆก็คือตรงไหนมีประมูลคือวิ่งไปตรงนั้นอ่าอยากดูเสื้อใช่ไหมครับยูโรเอาเสื้อไปให้ดู
อืม เออ
ไม่ได้ให้ดูธรรมดานะใส่เสื้อโชว์ไปอีกนะคะทำให้งานนี้ค่ะได้เงินประมูลไปถึง หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน บาทค่ะแล้วก็เงินทั้งหมดนะคะก็มอบให้กับมูลนิธิทั้งหมดเลยค่ะ
โอ้ โอ้โหสุดยอดเลยนะ แล้วงานนี้ไหนๆรวมคนกันแล้วนะคะ ยังมีน้องลูกพรุนมาด้วยค่ะ มาหาพี่ๆนักแสดงตกพี่ๆแฟนคลับไปได้เต็มๆเลยตั้งแต่หน้างานเลย ซึ่งแต่ละคนนะคะ ตื้นตันใจแล้วก็หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้ง ที่ได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจไปกับผลงานชิ้นนี้นะคะ และที่ปลื้มยิ่งกว่าใครน้องเจี๊ยบคุณผู้ชม
ค่ะ
ผู้กำกับแน่นอนพี่เติ้ลตะวันที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของเรื่องนี้นะคะ แล้วพี่เติ้ลบอกว่าเห็นแฟนๆมาเยอะขนาดนี้พี่เติ้ลบอกโอ้โหพี่นะไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะมีวันนี้อืม
โอ้ดีใจมากๆเลยดีใจแทนน้องๆด้วยนะครับ ดีใจไหมครับมอน
ดีใจค่ะ
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้การตอบรับเป็นอย่างดีทำให้เราได้มีงานแฟนมิตในครั้งนี้นะครับ ก็ดีใจมากๆครับผม ตอนนี้ตอนนี้ตื่นเต้นมากท่าเต้นที่เตรียมมาที่เรียนมาลืมหมดแล้วนะฮะ
หนูว่าทุกคนหายเหนื่อยเลยค่ะเรียกว่าปลิดทิ้งเลยดีกว่าทุกคนภูมิใจเลยใช่
เป็นครั้งแรกเลยที่เราได้ร้องเพลงคู่แล้วก็ได้มาร้องเพลงแบบกับแฟนคลับครับ
ไม่มีใครคิดจะถามช่างหน้าช่างหน้าช่างผมเลยเหรอฮะนี่เขาเป็นช่างหน้ากองใหม่
จับพี่เราพี่เรามือหน่อยจับ เต้นอยู่ปะเต้นหนักปะตื่นเต้นนะตื่นตื่นเต้นมากครับวันนี้
ขอบคุณแฟนคลับทุกคนจริงๆค่ะที่สละเวลากันมาร่วมสนุกกันนะคะ
ก็เตรียมการมาตั้งแต่รู้ว่ามี meeting นะคะก็สั่งนู่นสั่งตั้งแต่ละครจบก็คือเตรียมหาป้ายไฟดอกไม้นู่นนี่นั่นเพราะว่าพร้อมจะ support ทั้งคู่อยู่แล้วนะคะ
entertain แฟนคลับดีค่ะ
น่ารักมาก
ก็จะคอย support น้องอย่างนี้ตลอดไปค่ะขอให้น้องมีงานคู่กันอีกค่ะเดี๋ยวจะตามไปทุกที่เลยค่ะ